สวัสดีค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่าน เคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างไหมคะ แบบลูกค้าบอกว่าโอนเงินให้แล้ว แต่เราต้องเดินไปดูที่มือถือลูกค้า บางทีก็โอนผิดจำนวน หรือที่พีคกว่านั้นคือ บอกว่าโอนแล้ว แต่ยังไม่ได้กดยืนยันการโอน โอ้โห ปวดหัวสุดๆเลยใช่ไหมคะ และปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แค่คุณมีแอปพลิเคชัน ตังตัง เพราะแอปนี้จะบอกเราด้วยเสียงพูดดังฟังชัดเลยค่ะว่า มีเงินเข้าจำนวนเท่านี้บาท มันดีงามมาก แถมยังสรุปยอดโอนให้เราดูในแต่ละวันได้ด้วยนะ ไม่ต้องก้มหน้าเปิดแอปธนาคาร ไม่ต้องคอยส่องสลิป ไม่ต้องถามลูกค้าว่าโอนจริงไหม ไม่ต้องให้ลูกค้าเปิดหน้าจอให้ดู แอปนี้ถูกออกแบบมาเพื่อพ่อค้าแม่ค้าอย่างเราโดยเฉพาะเลยค่ะ เพียงแค่เชื่อมบัญชีธนาคารเข้ากับแอปตังๆ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับร้านค้าหน้าร้าน ร้านส่งของ ร้านอาหาร และอีกหลายอาชีพที่ต้องรับโอนเงินทุกวัน แอปนี้สะดวก ปลอดภัย หายห่วง แอปเดียวจบ รับเงินสะดวก มั่นใจ ไม่โดนโกงแน่นอนค่ะ รีบโหลดเลยนะคะ แอปตังตัง บอกเลยว่า เสียเงินเข้ามันดีแบบนี้แหละค่ะ